ปดบทสวดธรรมจักกับปวัตนสูตรเอวันเมสุตังเอกังสัม,มยังพระควาภาราณสิยังวิหรติอิสิปะตะเนมิคทาเยต,ะตะัตระโขพระควาปัญจวัคคีเยพิขูวมันเตสิเทวะเมพิขเวอันตาปัพพะชิเตนะนะเสวิตตพาโยจายัง กาเมสุกามะสุนันลิกายุโนโคฮีโนคัมโมโปทุชนิโกอานาริโยอนัตสสันฮิโตโยจายังอตตกิละมะถานุโยโคทุกโขอานาริโยอานัตสสันหิโตเอเตเตพิขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจกขูกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิขเวมัชชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจกขูกรณียานะกัรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสัง สัมมานิพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัถังคิโกมัคโคเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายามโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสามิตรอายังโขสาพิขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจากขู่กรณียานะกรณีอุปสมมยะอภิญญายะ,ยายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทางโขงปน,นะพิขเวทุกขงังอริยะสัจจังชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามรณัมาาปิทุกขงังโศกปริเทวะทุกขะโทมนัตส,สุปายาสาปิทุกขา อภิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยำปิดฉังนะพระยำปิดฉังนะรพาติตมปิทุกขังสังขิเตนะปัจจุป,ปาทานขันธาทุกขาอีกทงังโโหปนะพิขเวทุกขับสมุทโยอ,อริยะสะจังยายางตันหาโนโปโน วิกานนทิราคะสะหคะะตาตัตตระตัตาราพินันทินีเสยยะถีทางกามตัณหาพระวะตัณหาวิภวะตัณหาอิทางโขปณะ,ะพิขเวทุกขนิโรโธอริยะสะัจจังโยตัสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโทจาโค ปาตินิสักโคมุติอนารโยอิทังโขปนะพิขเวทุกขะนิโรทะคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเมวอาริโยอัทถังคิโกมัคโสยยะถิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ทางทุกขงังอริยสัจจันติเมพิขเวบุเพอนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทางทุกขงังอริยสัจจังปารินเยยันติ เมพิขเวปุเพออนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทะปาฏิปัญญาอุทะปาธิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตั้งโขปะนิทางทุกขังอริยะสัจจังปรินญาตันเตเมพิขเวปุเพออนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทะปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทะปาธิวิชาอุทะปาธิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขะสมุททยอริยสัจจันติเมสัมอีทังทุกขะสมุททยอริยะสัจจันติเมพิขเวบุกเพอนันทสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุขะสมุทโยอริยะสัจจังปะหาตับพันติเมพิขเวปุกเพอานันทสุเตสุธรรมเมสุ จักขงุทธปาธิยานางอุธ uh ทธปาริปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกุทปาธิอีตังโขปนิทังทุขะสมุทโยอริยสัจจังปะยีนยัมติเมพิคะเวุูเอนะนุสสตสุธรรมเมสุจักขงุทธปาธิยานางอุทธปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทปาธิอีตังทุกขะนิโรโธอริยสัจจันติ เมพิขเวบุปเพอานนุตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทะปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปณิทางทุกขะนิโรโธอริยะสัจจังสัจฉิาตพันติเมพิขเวปุปเพอานนุตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทะปาธิอาโลโกอุทะปาธิ ตังโขปนิธังทุกขะนิโรธโอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงุทปาติญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอาโลโกอุทปาติอิทางทุกขะนิโรธาขิทางทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอาริยสัจจันติเม พิกเวปุเพอนะะันทสุเตสุธรรมเมสุจักขูงอุทาปาธิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิตังโขปณิทางทุกขนิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตพันติเมพิกเวปุเพอนันทสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทาปาธิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรธะคามินีปฏิปทาอาริยสัจจังภาวิตันติเมพิขเวปุพเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอ,อุทาปาทิยาวะกีวันจะเมพิขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวัน ติปริวัตังทวาทศาการังยถาภูตังยานทัศนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหาังพิกเวสะเทวะเกโลเกสมารเกสพรรม,มเกสัตสมัมณพรมมิยาปชายะสะเทวะมนุษสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุโทโธปัจจยาปัจ จัญญาสิงยโตจักขโหเมพิกเวอิเมสุจัตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทศาการังยถาภูตังยานทัศนังสุวิสุทธังอโหสิอัถฐาหังพิกเวสัเทวะเกโลเกสัมมาลเกสัพรม,มเกสัตสัมณะพรม,มะ นิยาปชายยะสัทเวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยานันจะปะนะเมทัศนังอุทปาธิอุปอากบป,ปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัติธานิปุนัพะโวติอิทะมะโวจะพระขวาอัตตมะนาปัญจวัคคิยาภิกขู พขะขาวโตภาสิตังอภินันทุงอีมัตสมินจปะปนะเวยาการณตสมิงมันพันยะมาเนายัตสมะโตโกนทันยัตสะวิระชังวีตมลังธรรมจักขุงอุทะปาทิยังกินจิสมุดท้ายะธรรมังสัพพันตังนิโรธะ ธรรมมันติปวัติเตจะพระขวตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัตถะมนุษาสาวงเอตัมพระขวตาพารานสิยังอิสิปะตะเนมิกคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอปปติวัติยังสมณีนาวาสามเีนาวาพรหมเนนวาเทเวนวามารีนวาวพะพพพพ พมุนาวาเกณจิวาโลกัสมินติภูมมานังเทวานางสัตทังสุตวาจะตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสูงจะตุมมหาราชิกานางเทวานางสัตทังสุตวาตาวะติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสูงตาวะติงสานางเทวานางสัตทังสุตวา ยามาเทวาสัทธามนุษสาวสูงยามานังเทวานางสัต ouais, ว์ทางสุตวาตุสิตาเทวาสัทธามนุษสาวสูงตุสิตานังเทวานางสัตว์ทางสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธามนุษสาวสูงนิมมานรตินังเทวานางสัตว์งสุตวาระนิมิตวะสัตวตีเทวาสัทธามนุษสาวสูงประนิมิตวะ สวัตตีนางเทวาสัตทางสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสงเอตัมพระขวตาพารานสิยังอิสิปะตะเนมิทาเยอนุตตังธรรมจักกลงปัตวิตัตงอปติวตติยังสามะเนสามะเนนวาพรหมเนนวาเทเวนาวามาเรนาวา กรัม,มุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะขะเนนะเตนะมูหดเตนะยาวะพรมมโลกาสัตโทอัพพุกคัตคัตจิอยันจะทะสะสะหัสสีโลกทะทาโตสังกัมปิสังปักกัมปิสัมปเวทิอับปะมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาตต พระโหสิอติกรรมเมวเทวานางังเทวานุภาวางังอ,อัตโขติพระเขาวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตะโกอัญญาสิวัตะโพโกนทันโยอัญญาสิวัตะโพโกนทันโยติอิติหิงังอายสัมมโตโกนทันยสะอาย,ยาโกนทันโยเตว ตเววะนามังอโหสิติเก้าพุทธานุสติอิติปิโสพระก,ะรกระวรรา,าระหังสัมาสัมพุทโธวิชาจรรสัมปัโนสุกโตโรกวิตุูอนุตโรปุรัสสธรรมสารติสัทาเทวมนุสานังพุทโธพร,ระกวาเตสบธรราามานุสติ สวกขาโตพระควตาโมโมสันทิฐิโกอก,กาลิโกเอหิปัสิโกโอปนญยิโกปจตังเวทิตพโพวิญยูหีติสิบเอ็ดสังฆานุสติสุป,ปฏิปันโนพระควโตวสาวกสังโฆอ,อุชุป,ปฏิปันโนพระควโตวสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพระควโตวสาวกสังโฆ สามีจิปัติปันโนพระคาวโตสาวกสังโคยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสาพระคาวโตสาวกสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกระระนีโยอนุตาราังปุญญักเขตตังโลกัสา 12. สาสิบสองสกัตตวา สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังิตังเทวะมนุษสานางพุทธเตเชะนสโธตินานัตสันตุปัตถวาสัพเพทุขาวูปะเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหูปะสะมนางธรรมเตเชะนสโธตินานัตสันตุปัตถ นัสสันตุปัตถวาสเพย์พยาวอุปสเมนตุเสตสกัตตวาสังฆารัตนางโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังฆะเตเชนะโสตินานัสสันตตปัตถวาสเพเพโรคาอุปสเมนตุเต 1ิบสาพระคถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสาวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยป,ปิวิงสุนราสภาตันหังกระราทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสเพปฏิทิตาาไมหังมัตถะเกเต,เตมุนิสรา สีเสปฏิทิตโตไมหังพุโทโธธรรมูทวิโรจเนสังคโคปฏิทิตโตไมหังอุเรสัพพะคุนาการโรหะทะเยเมยอนุรุธโทสารีบุตโตจัคคทคินโกนทัญโยปิฏิภาคัสมิงโมคัลลานโนจะวามะเกทัคคินสาววะเนไมหังอาสูงอานันทะลาหุลา กัสโปจะมหานาโมอาอุภาสงวามะโสตะเกเกสโตปิดติพาคัสมิงสุริโยว,วะปะพังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขโวกุมารกสะสโปเถโรมเหสีจิตตะวาทะโกโสไมหังวะ ะเนนิจังปฏิฐาสิคุณากรโรปุญโยอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทะสีวลีเถราปัญจะอิเมชาตานะลาเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชินโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตา ละตะนงปุระ,ะ,เเะ,ะ,ะ,ปะโตอาสิทักขิเนเมตตะสุตตกังพระชักังปัญฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลับกังขันธโมวะขันธโมระปฏิขันธโมะระ,ะ,โมะปริตันจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชะทะนังอาสิ เสสาปาการสันติตาชินานานาวะระสังยุตตาสัตตสัตตปาการลังกตาวาตาปิตาทิสันราชาพาหิตรัชต,ตุปัตถวะเสสาวินายางยันตุอน,นันตชินเตชะสาวาโตเมจจิตเจนะทัสาสัมพุทธปัญเชรชินปัญชระรมชมหิ วิหะรันตังมฮีตะเลสัทธาปาเลตุม,มังสัเพเต,เตมะหาปุริสาสภาอิจเจวะมันตุสุคุตโตสุรักขโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตานิสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตรารโยสัทธธรรมานุภาว,วะปาลิโต จารามิชินปัญชเรติสิบสี่บทสวดพาหูมหาการพาหุสหัสสมะพาหูสหัสสะมะพินิมมิตสาวุธันตังครีเมลาลังอุทิตโคระัตเสะมารังธานาทิธรรมวิทินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภาวะตุเตชยมังคลาณิมาลาติเลกามพิยุทธิชิตสัพพรัติงโครัมปนารวกามะขะมะทะัทยขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชยมังคลานิ นาราขีลิงขาชาวรังอติมัทภูตังทาวัคคิจักกมเสนีวะสุทารุนันตังเมตตามภูเสกกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาะวะตุเตชยมังคะลานิอุคิตะขักขามติหัตสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตังอิธีพิสังขาตามะโน ชิตาวามุนินโทตันเตชัสสาปวตุเตชยมังคลานิกัตวานะกัตทมุทธรังคิวะคับพินียากินจายะทุตกินจายะทุตทวจนังชานากายามัตเชสันเตนะสโสมะวิธินาชิตาวามุนินโท ตันเตชัสสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจวิหายะมะติสัจ,จะกาวาทาเกตงวาทาพิโรปิตะมะนางอะติอันทภูตังปัญญาปทีปชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชัสสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชังวิพุทางมหิตท,ทิงปุตเตนะเถระพุชะ เถนะทัามาปยันโตอิทูปเทสสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภะวะตุเตชยมังคลานิทุกคาหะทิดท,ที่พุชเคนะสุทัตถะหัดถังพรมังวิสุธิชุติมิตรทิพกาพิธานังยานาคเทนวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภวะตุเตชยมังคลานิเตาปิพุทธชยยะ มังคลาอัตคาถาโยวาจโนทิทิทาทิเนสตะเตต,ตันทีหิตวานเนกวิธิหิตวานเนกะวิวิธานิจุปัตวานิโมขังสุขังอธิฆเมยยะนาโรสปัญโยมหาการุนิยโนมหาการุนิโกนาโถ หิตายะสัพพะสัพพะปานินางปุเรตวาปารามีสัพพาปัตโตสัมโพทิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคะลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานาังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิเชโยโหหิชยัสุชยมังคะเล อปาราชิตปัลลังเกสีเสปัถวีโปคะเรอภิเสเกสัพพะพุทธานังอักขับปัตโตปโมทติสุนักขัดตังสุมังคลังสุปภาภะสุปภาตังสุขุติตังสุขะโนสุมุตหุโตจะสุยิฐถังพรหมจาริสุปทักคิเนกายากรรมัง ปักขีเนกายะกรรมังวาจากรรมังปัทคีนางปัทคีนางมโนกรรมังปณีทีเตปัทคีนาปัทคีนานิกัตตวานะพระปัทคีนานิกัตตวานะละพันตัดเถปัทคีเนภาวะตุสศัพท์พระมังฆลังละขันตุสศัพท์พระเทวตาสัพพระพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเตพะ วัตุสพัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเตภวัตุสพัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเตสิบห้าปัต,ติทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธรรมะทานนะพะวันตุเตปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเถลาจะมัชชานะวะกาจะพิกขวโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขามาจะอิสราสับ ปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาผู้ชาเยปปจอะันทสัมภวาสังเสทชาตาอัถโวปปาติกานินยานิกลางธรรมวะรังปฏตจะเตสัพเพปิทุกขัสสะคารนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรมโมธรมัตราจะปุกข,ขลา สังโฆโหตุสัมมคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจัะอมเหรักขตุสัตมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธเมอริยะปะเวทิเตป่สันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทางประเวท ฉันโตกาเลเทวูประวัติสตุอวธิภาวายะสัตานังสมมิธังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวงังธรรมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสัพพทา <c oughs> สิเทวตาอุยโยชยะเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขับปัตตาจันนิทุกขาพยาปัตตาจันิพยาโสกปัตตาจันิโิโสกหโหตุสัพเพนปิปานิโนเอตาวตาจอาอเมหิสัมภตังคุณยะสัมปะทัง สัพเพเทว,วานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัตทันตุสัททายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิราตาโหตุคัดฉันตุทเทว,วตาคตา 17. ส,สุมังละคาถา โหต <wh ats Napoleon> ุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตะังโหตุสัพพังสุมังฆลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโสโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุ นิร an, an, ันตรงสัพเพพุธาภรปตาปัจเจกานนจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันตามิสัพปโสสัพเพพุธาภรปตาปัจเจกานนจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันตุสัพรักขันพันตามิสัพปโส สัพเพพุทธาภรพตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักข sure ังพันธามิสัพปะโสสัพเพพุทธาภรพตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทธาภรพตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพรบปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพุทธาภรพปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทธาพรบปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโส สเพ,พุทธาภรัตาปัจเจกานันจะยังพลังอระหันจานันจะเตเชนะรักขังพันธามิาสัพพะโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียร และอาน,นิสงส์งแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญวหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งภาพรปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิน